อันนี้หมอไหน
อันนี้หม้อข้าว
สวัสดีครับพี่น้องครับ คลิปนี้จะพามาหุงข้าวญี่ปุ่นนะครับ ผมใส่ยี่ห้อนี้ครับ เกรดพรีเมียมนะครับเนาะ ถุงนี้จะห้ากิโลครับ ตกกิโลละห้าสิบกว่าบาทครับ เม็ดข้าวญี่ปุ่นมันก็จะสั้นๆเนาะครับเนาะ คันผู้ใดบ่เคยเห็นก็จะนี่แหละครับ มันจะเป็นเม็ดสั้นๆกว่าข้าวไทยครับพี่น้อง หุงง่ายๆครับ ส่วน สัดส่วนของข้าวกับน้ำก็คือ ข้าวสอง สองป๋องครับ ข้าวสองน้ำสามข้าวสามน้ำสี่ครับข้าวสี่น้ำห้าครับแล้วแต่ครับแล้วแต่แล้วแต่ว่าจะหุงหน่อยหุงหลายเนาะครับเนาะ ใส่ใส่ใส่ป๋องได้ก็ได้ครับถ้าแม่นสิหุงกินซื่อก็ใส่แก้วเฮาทั่วไปก็ได้ครับใส่ถ้วยก็ได้ถ้วยข้าวถ้วยซุปเฮาถ้วยต้มเฮาทั่วไปนะครับผู้ใดที่สิหุงหม้อหม้อหม้อไฟฟ้านะครับแต่ว่าผมผมหุงเป็นหม้อแก๊สครับพี่น้อง ผู้ใดจะหุงหม้อไฟฟ้าก็สัดส่วนได้เลยครับเอาใส่ถ้วย ถ้วยหนึ่ง น้ำก็ สองถ้วยคือกันครับ หุงง่ายๆครับ ผม ผมปาดถุงเข่าอีกกันครับมันมันเบิดถุงหนึ่งแล้ว วันนี้ผมจะหุงสามป๋องนะครับนะ แล้วคนคนคนล่างธรรมดาผมจะล่าง สองน้ำ ล่างเจ้าเข่านะครับ ผมก็รินน้ำออกครับ น้ำแรกผ่านไปครับออกก็ทำหนึ่งครับเพราะเราล้างสอง น้ำที่สองจึงเทออกให้มันเบิดครับ เอาให้ออกได้หลายที่สุดนะครับเพราะเขาจะได้ตวงน้ำ เบิดเขาก็ต้องยกขึ้นมาจังซี่ครับ เอาให้มัน เหลือหน่อยที่สุดครับ เฮ็ดจังไดก็ได้ บ่ยากครับบางคนบ่เคยหุงก็สิว่ามันมันหุงยากเนาะครับข้าวญี่ปุ่นมันมันบ่ได้ยากเกินข้าวไทยครับเพราะเพราะมันกันครับ สัดส่วนที่ผมใส่คือ ต้องต้องให้เลยเลยใส่น้ำเลยข้าวอันหนึ่งเนาะครับเนาะ อืม เห็นบ่ครับน้ำมันก็จะมีหน่อยที่สุดเนาะอยู่นี่ หน่อยหน่อยที่สุดเท่ากับ ใส่ไปเลย หนึ่งฟองผมใช้ผมใช้ข้าวสามป๋องนะครับผมก็จะใส่ใส่น้ำสี่สี่ป๋องครับ จะบ่ได้วัดนิ้วคือข้าวไทยนะครับก็ต้องว่าขอสองขอ อันนี้มันเป็นสูตรตวงเลยนะครับ แต่ว่าเขาล้างออกแล้วน้ำมันก็จะใสจักหน่อย บางคนเพิ่นหุงเพิ่นก็บ่ล้างนี่ครับก็แล้วแต่คนเนาะ แต่ผมเขาเจ้าเคยพา สอนเฮ็ดว่าล้างก็เลยได้ล้างมาอยู่นี่เป็นสิบปีแล้วครับ ล้างก่อนหุงข้าว สี่แล้ว ครบสี่แล้วเขาก็ เคี่ยลงให้มันเพียงกันครับ มันก็ไปเปิดแก๊สด้วยครับมัน เปิดแก๊สครับ เรียบร้อยครับเดี๋ยวมารอถาเบิ่งตอนมันสุกนะครับเนาะพี่น้องบาดเจอผมจะเปิดให้เบิ่งเป็นแนวใด ว้าวเรียบร้อยเด้อครับ สุกแล้วครับพี่น้องสุกแล้ว นี่แหละมันก็จะสุกประมาณนี้สิแหละครับมันก็จะเป็น เมียกเข่าจักน้อยนะครับเนาะ เมียกมั่นเข่าอะครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้แหละครับพี่น้อง ขอบคุณหลายๆเด้อที่มารับชมครับสวัสดีครับ